สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับอันนี้ลูกค้าเก่านะครับ อ่าคุณแม่ประจิตนะครับผม <laughs> พาลูกค้าอันแม่แม่อยู่บ้านเดียวกันปะครับ
บ่ อันนี้อยู่บ้านน้องแว้งพี่น้องกันญาติ
อ่า อ๋ออยู่อยู่บ้านใกล้กันใกล้เคียงกันนะครับเนาะอ่าแนะนำลูกค้า
จ้า เป็นเครือญาติกัน
นะครับผมเป็นเครือญาติกันนะครับผมมาออกรถนะครับก็ดูเป็น แอล ห้าสองสองแปด นะครับตัวใหม่แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กำลังเทียบกันว่าจะเอารุ่นไหนนะครับผมก็รอลุ้นกันนะครับเซลล์ก็ตื่นเต้นเหลือเกินนะครับ นี่นะครับระหว่างนี้ลูกค้าก็มาดู แอล ห้าสิบ ด้วยนะครับแต่ว่า เอ็น เอ็น ไปทางนะครับผม แอล ห้าสิบสอง ประมาณ นะครับ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> ก็โอ้มีรถออกไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปรายขึ้นไปคุยรายละเอียดกับลูกค้าแล้วก็ดูกันว่าจะปิดการขายได้หรือเปล่านะครับอ่าก็ลูกค้ากำลังดูโปรเทียบกัน นะครับผมก็ ถ้าเป็นนะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็ได้มีนะครับผมใช้ก่อนผ่อนปีหน้านะครับก็ใช้รถฟรีประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับลูกค้าก็ดูแล้วอาจจะเปลี่ยนใจนะครับผมเพราะว่า ได้เรื่องของระยะเวลาเก็บหอมรอมริบนะครับผมอ่าเดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะจองรุ่นไหนก็มาถึง เอาคันนี้ป่ะครับโอ้มาถึงขั้นตอนที่เรานะครับผมพาลูกค้าจองรถแล้วนะครับ ชวบเอาคันแรกนี้ครับเนาะออกง่ายครับ
ออกง่ายมันง่าย
<laughs> อ่า โอเค ก็สรุปนะครับผมเปลี่ยนเอาเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าโปรโมชั่นร้อนแรงนะครับผมใช้รถฟรีทั้งปีไปเลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปน้ำกันนะครับเด้อ เอาใจลูกค้า นี่นะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปรับมอบด้วยกันครับผมอ่ายินดีด้วยนะครับใครสนใจอยากจะออกรถแบบนี้ครับพ่อ ได้ครับติดต่อภูผาได้นะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ ก็ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆนะครับ